นี่ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะน้องหนูเล็กก็มาที่วัดมฤคทายวันหรือวัดคลองบางบ่อนะคะ จะมาดูวันที่เข้าจำศีล เข้าจำศีลก็คือว่าจะมาบวชชีพราหมณ์นะคะ ทีนี้ก็เลยต้องคุยกับหลวงพ่อก่อนนะคะ ว่าจะนัดวันกัน
ไปไหนก็บอกข้ามลงมา
แต่หลวงพ่อหาไม่เจอ
เล็กถอดหมวกออกถอดหมวกออกเล็กมืดแล้วไปหาพระ
หนู
ถอดหมวกออกเป็นผู้ชายต้องลงมา
มา เหรอ
เจอพระไงลงมา
อันนี้เป็นวัดที่น้องหนูเล็กจะมานัดวันนะคะทำบุญจำศีลนะคะ ที่วัดนี้เลยวัดคลองบางบ่อหรือมฤคทายวัน เป็นวัดเป็น feel แบบวัดเขาวัดป่า ยังไม่เจอหลวงพ่อค่ะ รอ รอ ท่านลงมาก่อนนะคะ จะนัดวันค่ะอย่างก่อน
พระเจ้าตาก
เจ้าตากสินมหาราช
อ๋อโอ้จำไม่ได้ เดินเดินเดินขึ้นทางโบสถ์ไปรอไปรอที่โบสถ์เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกให้ลงลงไปพักข้างล่าง
หลวงพ่อแง้นอะฮะอืมไม่ได้เหรอ
ไม่มากลับวัด
ก่อนแม่ไม่รู้จักโบสถ์
อะไรอย่าง
อ๋อเหรอไอ้แป้งของโบสถ์เขาด้วยป่ะเนี่ยถือศีลเรียกถือศีล
บายบายก่อนบายบายกล้องก่อนบายบายก่อนเฮ้ย เฮ้ยปุ๋ยร้องอย่างนี้
รองเท้าออกให้มันคืออะไรนะ
นี้
เออตอนที่มันบวชไม่มีเลยตั้งแต่ผีโพงพระผีโพงเอาพระไอ้แต่ไอ้แต่มึงอยากพระก่อนบอกผีจะพึ่งเลย
หลอกอื่นเขา
ไม่ใช่ พระ
อะไรเห็น
ไหน พ่อ ยากไม่บอก นั่นชีน่ะยาเป็นมงกุฎยัดตัวผีไม่ได้พระพ่อไม่สอนแล้วกลับมาอยู่บ้านกี่เดือนนะ
สองเดือนนิดๆค่ะ
ไม่มีงานเนี่ยหน้าฝน
มีเขามีงานตลอดแต่ว่า
นี่ไงไปของเรียนเพิ่งกลับมา